SEX SECRET ลับซ่อนรัก
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ตอนที่2ลุดอ้าวพี่วิน วรุษปล่อยแขนที่โอบเอวเด็กหนุ่มข้างกายออก เขาพยักหน้าเล็กน้อยให้กับคนที่มายืนรออยู่หน้าประตูห้องตนเอง คืนนี้นอนคอนโดเหรอพี่ พี่แวะมาหาลุดนะ หาผมเหรอ วรุษเลิกคิ้วเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ได้เห็นอีกคนมากนักหรอก เพราะระหว่างเขากับมาวินก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน ความสัมพันธ์ของพวกเขาซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบายเป็นคำพูดได้ งั้นเข้าไปข้างในกันก่อนเถอะ วรุษพูดพร้อมกับปลดล็อกบานประตูห้องตนเอง เขาไม่ลืมหันไปพยักหน้าเป็นการอนุญาตให้เด็กหนุ่มที่มาด้วยเดินตามเข้ามาด้วย มาวินเป็นนักการเมืองใหญ่ ตำแหน่งสสในเขตกรุงเทพชั้นใน หรือที่หลายๆคนเรียกว่าในเมือง เขตที่คนมีเงินเท่านั้นจะสามารถซื้อบ้าน คอนโด หรือเปิดบริษัทได้ เขาอายุ 30 ปลายๆแต่ด้วยความที่ครอบครัวเป็นนักการเมืองมาอยู่แล้ว มาวินจึงคล้ายเป็นทายาททางการเมืองของครอบครัวต่อไป มาวินกับวรุษรู้จักกันตั้งแต่ที่วรุษเรียนอยู่ต่างประเทศ พวกเขาพบกันที่ผับแห่งหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่มาวินเดินทางไปศึกษางานกับพ่อของเขา ซึ่งเวลานี้เป็นคณะวุฒิสภา เวลานั้นวรุษกำลังสนุกกับการดื่มกิน และมีเซ็กอย่างไม่ผูกมัดเช่นเดียวกันกับเวลานี้ มาวินที่เบื่องานของพ่อจึงแอบหนีมาเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อนชาวต่างชาติที่เจอกันขณะเข้าประชุม และในคืนนั้นเอง เขาก็ได้รู้จักกับวรุษ ไปนั่งก่อนพี่ เราด้วย เดี๋ยวเอาน้ำไปให้ ให้ผมช่วยไหมอ่ะ ไม่เป็นไรนะไปนั่งเถอะ วรุษบอกกับเด็กหนุ่มที่อาสาจะช่วยเขา เบียร์ไหมพี่วิน แล้วหันไปถามคนแก่กว่าที่เดินตรงไปยังโซฟารับแขกอย่างคุ้นชิน ได้ ถ้ารุจจะดื่มเป็นเพื่อนพี่อะนะ สองหนุ่มแขกของห้องพากันเดินมานั่งลงตามคำบอก มาวินมองเด็กหนุ่มตัวเล็กด้วยแววตาเป็นมิตร แม้มันจะเกิดจากความเสแสร้งที่กลายเป็นนิสัยส่วนตัวของเขาไปแล้ว ชายหนุ่มยกยิ้มบางส่งไปให้ก็จะเอ่ยถามด้วยเสียงนุ่ม ชื่ออะไรนะเรา ชื่อกรครับ คนโดนถามก็ตอบกลับมาอย่างไม่มีความตื่นตระหนก แม้ก่อนหน้านี้ที่กรได้เห็นมาวินเขาจะตกใจอยู่บ้าง ท่านมาวินใช่ไหมครับ เพราะอีกคนก็เป็นถึงนักการเมืองชื่อดังที่สาวๆหลายคนอยากเดทด้วย <laughs> ผมดังขนาดนั้นเลยสินะ คุณถึงรู้จักผมด้วย <laughs> มีใครบ้างล่ะที่ไม่รู้จักพี่นะ มาวินหันไปมองคนที่เดินเข้ามาสมทบ เขายิ้มมุมปากก็จะพูดกลับด้วยเสียงติดตลก <laughs> ทำไมจะไม่มีเล่า ก็รุดไง แทบจะต่อยหน้าพี่ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกอยู่แล้วอ่ะ ก็ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้เล่นการเมืองเถอะ แต่พี่ก็ออกสื่อแล้วนะ วรุษวางแก้วเครื่องดื่มลงตรงหน้าแขกทั้งสองคน ก็จะนั่งลงตรงโซฟาตัวที่ว่างอยู่ สื่อเมืองไทยผมก็ได้ดูที่ไหน ถ้าพี่ดังอยู่ที่โน่นผมก็จะไม่เถียงเลย โอเคโอเคโอเค ไม่แกล้งแล้วละ มาวินวางมือบนต้นขาวรุษอย่างคุ้นชิน ดีใจรับตำแหน่งด้วยนะรุษของรางวัลพี่จะให้ย้อนหลังก็แล้วกัน เขาบีบมือลงไปเบาๆ ก็จะลูบไล้อย่างมีความหมายวรุษมองหน้าคนแก่กว่า เขาเข้าใจในการกระทำของนักการเมืองหนุ่มคนนี้ดี แต่ว่าเวลานี้เขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในห้อง ยังมีเด็กหนุ่มที่เขาเสียเงินไปไม่น้อย เพื่อให้มาสนุกด้วยกันในคืนนี้นั่งอยู่ด้วย ดังนั้นวรุษเลยต้องคิดว่าเขาควรจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี คุณก่อนไปรอฉันในห้องนั้นก่อน เดี๋ยวฉันตามไป ได้ครับ ก่อนตอบรับคำคนที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้านายตนเองอย่างว่าง่าย แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาตั้งใจจะขอตัวกลับ ถ้าอีกคนมีแขกแล้ว แววตาของนักการเมืองที่สาวๆกรี๊ดแตก เวลาได้เห็นนั้น บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่ามีความลึกซึ้งกับเจ้านายในค่ำคืนนี้ของเขามากแค่ไหน ในจากการกระทำที่เรียกได้ว่าเป็นการเชื้อเชิญไปในเรื่องเบื้องลึกนั่นอีก ทำไมเด็กขายอย่างเขาจะมองไม่ออก แต่กรก็ไม่ได้แปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเท่าไหร่นักหรอก สมัยนี้พวกคนมีชื่อเสียงก็เป็นอีแอบกันเยอะแยะ หลายคนก็ถึงขั้นแต่งงานมีลูกมีเมียบังหน้า ทั้งที่จริงๆแล้วก็เป็นพวกรักร่วมเพศ เจ๊มันนี่บอกกับกรแล้วว่าเจ้านายของเขาก็เป็นหนึ่งในพวกชอบเข้าด้านหลัง ดังนั้นสิ่งที่กรต้องทำก็คือ แค่สนุกกับอีกคนให้สุดเหวี่ยง หลังจากจบงานก็ต้องลือว่าเคยเกิดอะไรขึ้น ห้ามให้เรื่องนี้หลุดออกจากปากของเขาโดยเด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้น ชีวิตอาจจะไม่เหลือให้มีวันต่อไป โชคดีที่กรไม่ได้เป็นเด็กปากมาก เขาไม่เคยพูดให้ใครฟังด้วยซ้ำว่าตนเองนั้นทำงานอะไร นอกจากเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาที่รู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก พี่กา หญิงสาวที่คอยห่วงใยกันตลอดเวลา โดยปกติแล้วก็จะรับแขกมีระดับเท่านั้น เขาพยายามรักษารูปร่าง ดูแลผิวพรรณและฝึกฝนฝีมือเพื่อปรนเปรอลูกค้าให้ถึงใจ จนได้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน ถ้าเราถูกใจลูกค้ารวยๆขึ้นมาแล้วก็ เราก็จะได้ไม่ต้องทำงานแบบนี้แล้วไงพี่กา เสี่ยพวกนั้นก็จะเลี้ยงดูเราไง แต่ว่าก่อนถ้าครอบครัวเขารู้ มันจะไม่เป็นอะไรหรอ จะเป็นอะไรได้ล่ะ ก็หาใหม่สิ <laughs> เราไม่อยากให้กรทำแล้วนะ เรามีความสุขสนุกด้วย ไม่ต้องกังวลหรอกนะ เขาเคยพูดกับเพื่อนสาวเอาไว้แบบนั้น แต่แม้สุดท้ายแล้ว เขาจะได้คนเลี้ยงดูอย่างที่ใจหวัง คนที่ไม่มีภาระครอบครัวให้กลัวโดนจับได้ คนที่ดีก่อนคิดว่าดีเกินกว่าที่จะรับคนแบบเขาได้ เด็กหนุ่มนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือเพื่อฆ่าเวลา เขาสไลด์หน้าจอไปมาเพื่อดูการอัปเดตชีวิตประจำวันของเพื่อนๆใน Facebook ก่อนที่ความสนใจของเขาจะถูกข้อความจากคนคนหนึ่งดึงไป ติ๊กติว My boss เลิกงานแล้วนะก่อนกลับห้องแล้วใช่ไหม ก่อนเปิดอ่านข้อความของคนปลายทาง ก็จะเลือกลุกขึ้นเดินออกไปนอกระเบียง โดยไม่ลืมที่จะปิดประตูกระจก เพื่อกันไม่ให้เจ้านายในคืนนี้ของเขาได้ยินตนเองคุยโทรศัพท์ ถ้าบังเอิญอีกคนเข้ามาในห้อง ว่าไงคะ ฮัลโหล คิดถึงจังเลยครับ คุณอยู่ไหนหรอ เด็กหนุ่มกรอกเสียงน่ารัก ส่งไปให้คนปลายสาย เขาได้ยินอีกคนหัวเราะชอบใจด้วย ขับรถอยู่หรือเปล่าครับ ระวังด้วยเนาะ พี่ขับรถอยู่ เพิ่งไปส่งเพื่อนเสร็จน่ะกำลังจะไปหา คุณครับ ก่อนลืมบอกไปเลยว่า วันนี้ก่อนไม่ได้กลับเข้าห้องนะ เด็กหนุ่มรีบพูดแทรกเมื่อรู้ถึงประโยคที่คนปลายทางกำลังจะบอก วันนี้ก่อนมีติวหนังสือกับพี่กา พรุ่งนี้ต้องสอบด้วยอ่ะ ขอโทษที่ลืมบอกนะครับ เขาทำเสียงออดอ้อนปนสำนึกผิด เพื่อให้อีกคนใจอ่อน ถ้าคุณโกรธ พรุ่งนี้ก็จะยอมให้ลงโทษนะครับ เฮ้ย ใครจะไปโกรธคนขยันได้กันเล่า คุณน่ารักที่สุดเลยอ่ะ ก็อยากกอดคุณจะแย่อยู่แล้วอ่ะ อยากจุ๊บจุ๊บด้วยอ่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ คนเป็นงานแกล้งทำเป็นออดอ้อน เขาทำเสียงจุ๊บปากลงในโทรศัพท์ ทั้งที่ดวงตาก็คอยเหลือบมองว่าจะมีคนเปิดประตูห้องเข้ามาหรือไม่ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยกอดกันดีไหม เย้ ดีที่สุดเลยครับ พี่กามองค้อนก่อนแล้วว่าก่อนต้องไปอ่านหนังสือแล้วนะ คุณขับรถกลับบ้านดีๆนะครับ ถึงแล้วไลน์บอกก่อนด้วย รับทราบครับคุณบอส จุบุจุบุนะครับคุณบอส จบคำแรกแทนตัวของพวกเขา กรก็กดตัดสายไปในทันทีเขาเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋ากางเกงแล้วหันไปดื่มด่ำกับบรรยากาศบนคอนโดหรูยามค่ำคืนใจกลางเมืองกรุงเทพ จากนั้นก็เลือกที่จะเดินกลับเข้าไปนั่งเล่นในห้อง ภายในห้องรับแขกด้านนอกหลังจากที่คนเด็กสุดเดินเข้าไปในห้องนอนตามคำบอกของเจ้าของคอนโดแล้ว มาวินก็เริ่มที่จะรุ่มร่ามใส่วรุษทันที มือของเขาที่วางอยู่บนหน้าขาวรุษค่อยๆไล่ค่อยๆเลื่อนสูงขึ้นไปตามต้นขาแน่น ดวงตาคู่คมมองสบตากับอีกคนอย่างมีความหมาย ใบหน้าหล่อเนียบขยับเคลื่อนที่เข้าใกล้จนปลายจมูกแทบชิดกัน รุธเหนื่อยไหมพี่นวดให้นะ นักการเมืองหนุ่มที่คนทั่วไปเกรงขามเวลานี้กลับเป็นเหมือนลูกหมาเชื่องๆตัวหนึ่งต่อหน้าวรุษ งานวันนี้คงทำให้รุธอึดอัดแย่เลยนะ อยากให้พี่ช่วยปลดปล่อยให้ไหมวรุษไม่ได้ตอบกลับ เขาปล่อยให้คนแก่กว่าทำตามอำเภอใจ ไม่ขัดขืนแม้ว่าเวลานี้มาวินจะกำลังลุกล้ำเลยต้นขาของเขามาแล้ว มือใหญ่ของนักการเมืองหนุ่มซุกซนอยู่ที่ผ้ากางเกงของเขา ลูบคลึงปลุกเร้า ก่อนที่ตะขอและซิปกางเกงจะถูกปลดลงไปจนสุด ตื่นแล้ว มาวินเลื่อนหน้าไปกระซิบข้างใบหูของวรุษ เขาหายใจรดก็จะขบเม้มติ่งหูเบาๆแล้วก็แลบลิ้นเลียแย่ไปทั่ว ดีไหม ถ้ายังเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกระเส่าก็จะดันตัววรุษให้นอนพิงไปกับพนักโซฟาแล้วก็ลุกขึ้นยืนโน้มตัวครอบอีกคนเอาไว้ เขากดริมฝีปากลงบนปากของคนด้านล่าง ประกบจูบอย่างเชื่องช้ารอให้อีกคนตอบกลับมาและเพียงไม่ถึง2 วินาทีวรุษก็เริ่มสานต่ออีกคนเร่งจังหวะทั้งดูดทั้งเม้มหนักๆลงบนเนื้อปาก รสจูบที่มาวินตั้งใจจะให้หวานเชื่อมกลายเป็นเร่าร้อน มือของวรุษยกขึ้นรั้งต้นคอของเขาเอาไว้มาวินเอียงใบหน้าเล็กน้อยเพื่อปรับองศาการแลกลิ้นให้ถนัดมากขึ้น เสียงน้ำลายในปากดังเฉอแฉะหน้าหวาดเสียว สองหนุ่มร่างสูงแลกเปลี่ยนลิ้นร้อนกันอย่างเมามัน สมองผ่านให้ลืมว่ามีอีกคนที่รออยู่ในห้อง รสชาติบางอย่างที่มีมากกว่าแอลกอฮอล์กระจายฟุ้งไปทั่วปาก เป็นรสชาติของสารกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้เคลิบเคลิ้มไปกับกามารมณ์ พี่วิน รุธ เด็กนั่นรอผมอยู่พี่จะเอายังไง วรุษพูดหลังจากที่พวกเขาถอนริมฝีปากออกจากกัน มาวินเงยหน้าหอบหายใจเล็กน้อยก่อนจะมองไปยังประตูห้องที่กรรออยู่ ความคิดสนุกบางอย่างก็ผุดขึ้นมาในหัว ดังนั้นเขาจึงก้มลงไปกระซิบบางอย่างที่ข้างหูวรุษ ชวนเด็กนั่นมาสนุกด้วยกันสิ พี่ น่าสนุกออกนะรุษ มาวินรู้ว่ารุษไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เท่าไหร่ แม้ตอนที่อยู่ต่างประเทศพวกเขาจะเคยเล่นสนุกกับเพื่อนๆหลายคนมาแล้วแต่ก็ไม่บ่อยนัก เพราะวรุษมักจะปฏิเสธเวลาที่เขาชวน นะไหนๆก็เสียเงินไปแล้วนี่ รู้ทุกเรื่องจริงๆเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องของรุธพี่จะพลาดได้ยังไง มาวินจุ๊บปากอีกคนอย่างเหนือกว่าสำหรับวรุษคนที่เขามีความรู้สึกบางอย่างที่มากกว่าคู่นอนด้วยเขาจะปล่อยให้อีกคนรอดสายตาไปได้ยังไง แต่ก็ไม่ถึงกับว่าจะล้ำเส้นจนทำให้อีกคนอึดอัด เพราะมาวินรู้ดีว่านิสัยวรุษเป็นยังไง เดี๋ยวพี่จัดการเอง ได้รับคำยินยอมจากวรุษแล้วมาวินก็ปลดกางเกงของวรุษออกเหลือแค่เสื้อเชิ้ตกับชั้นในเนื้อดีเอาไว้ แล้วก็ดึงให้อีกคนตามเข้ามาด้วย ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่เดินตรงไปยังห้องประตูห้องที่มีเด็กหนุ่มอีกคนอยู่ จัดการเปิดประตูไปอย่างไม่คิดทบทวน คุณ ก่อน นายอยากสนุกกับพวกเราไหม มาวินถามออกไปอย่างไม่อ้อมค้อมเขามองสำรวจอีกคนด้วยแววตามีความหมาย ริมฝีปากบางยกยิ้มอย่างเชิญชวน ว่าไง แล้วก็ถามย้ำเพื่อเร่งให้เด็กหนุ่มตรงหน้าที่ทำท่าเหมือนกำลังลังเลใจ คุณหมายความว่ายังไงครับ ฉันรู้ว่านายเข้าใจ นายมาที่นี่เพราะอะไรล่ะถ้าไม่สะดวกใจก็กลับไปได้เลยนะ ก่อนมองวรุษที่พูดออกมานิ่งๆดวงตาคมเข้มมีแววเย้ายวนมากกว่าปกติ เขายอมรับว่าติดใจความคับแน่นของอีกคนไม่น้อย แต่จะให้รับลูกค้าสองคนในทีเดียวก็ยังไม่เคยทำมาก่อน ผมไม่เคย3 คน ครับ <laughs> มาวินหัวเราะในลำคออย่างขบขัน จากนั้นก็เดินตรงเข้าไปหากรเขาดึงตัวให้กรลุกขึ้นยืนตามแรงก่อนจะดันให้คนตัวเล็กกว่าหันหน้าไปหาวรุษ ลำตัวของมาวินเบียดไปกับร่างกายบาง แผ่นอกแนบชิดกับแผ่นหลังเล็กในขณะที่ด้านหน้าของกรประชิดอยู่กับวรุษ เป็นไง รู้สึกดีไหม ครับ คำถามของคนด้านหลังกับลมหายใจเผาร้อนที่ลดลงบนใบหูผ่านให้กรขนอ่อนลุก เขาถูกรั้งให้เงยหน้ารับจูบจากวรุษ ในขณะที่มาวินก็ใช้ริมฝีปากล้อลมติ่งหูไล่ลามไปทั่วลำคอ มือของคนด้านหลังล้วงอ้อมมาด้านหน้า ขย้ำบีบบี้ยอดอกที่ตั้งรับอย่างรู้งาน มาวินกัดลงบนผิวเนื้อจนกรเจ็บจี๊ดก็จะเปลี่ยนเป็นความเสียวสะท้านไปทั่วทั้งตัว เสียงครางเริ่มสั่นผสมไปกับเสียงน้ำลายหยาดเยิ้มวรุษเร่งจูบคนตัวเล็กกว่าอย่างเร่าร้อน ยิ่งกอดกอบกำความตื่นตัวของเขาแล้วรูดสาวก็ยิ่งส่งผลให้เพลิงกามรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ลุด วรุษละลิฝีปากออกจากกรเพื่อไปจูบกับมาวินแทนสองหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่แลกลิ้นกันอย่างช่ำชอง สองมือปาดปลายลูบไล้กันไปทั่ว ก่อนหอบหายใจเอาอากาศเข้าจนเต็มปอดเมื่อริมฝีปากเป็นอิสระจากนั้นเขาก็เริ่มแสดงฝีมือในการเอาใจลูกค้า เด็กหนุ่มปลดเปลื้องเสื้อผ้าของวรุษและมาวินออกจนหมด
เนื่องจากเนื้อหาต่อจากนี้เป็นฉาก NC 18+ จึงจำเป็นต้องตัดออก
ฉันชักจะชอบเธอแล้วสิกร <laughs> แล้วผมล่ะ ใครจะแทนที่รุธได้เล่าวรุษดึงหน้าคนตัวเท่ากันเข้ามาจูบอย่างหยอกล้อเขากับมาวินรู้จักนิสัยกันดีกว่าต่างคนต่างรักสนุกมากแค่ไหน อีกคนก็เป็นคู่นอนที่ทำให้เขาตื่นเต้นได้เสมอทั้งยังมีผลประโยชน์ต่อกันอีกด้วย วินวินกันทั้งสองฝ่าย ถ้าชอบผมก็เรียกใช้บ่อยๆสิครับ ขอใช้คืนนี้คุ้มก่อนก็แล้วกัน กลิ่นข้าวแห่งกามารมณ์ของชายหนุ่มทั้งสามคงจะจบไม่ลงง่ายๆในค่ำคืนนี้ การเฉลิมฉลองตำแหน่งใหม่ของวรุษคงจะสมใจเจ้าตัวน่าดูเสียงครางเสียงกระแทกเนื้อดังพอๆกับเสียงปรบมือในงานเลี้ยงที่ผ่านมา และคงจะดังต่อเนื่องจนกว่าจะหมดเรี่ยวแรง สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio